สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้เป็นแบบวาไรตี้กันบ้างนะครับเอาใจสายจุ่มนะครับก็ใครที่เป็นแฟนสายจุ่มพวกโมเดลตอนนี้นะครับก็กระแสมาแรงนะครับวันนี้แอปมีมาหนึ่งชุดนะครับที่บอกเลยว่าตัวเองชอบมากๆนะครับใครที่ดูรีวิวนี้นะครับก็อาจจะแบบเอออยากรู้ว่าเซตที่แอปจะเปิด กล่องในวันนี้นะครับเป็นแบบไปจุ่มแบบทั้งบล็อกมาเลยนะครับเป็นเซตที่ยอดฮิตมากๆก็เลยอยากจะเอามารีวิวนะครับให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อยกเซตนะครับแล้วก็จะลุ้น secret ด้วยนะครับก็คือเซตนี้เลยนี่ เขาชื่อว่าอามิอา AMITOFO นะครับนี่เป็นแบบเขาเรียกว่าหลวงเจ้นะครับก็เป็นเซตที่แบบว่าโหยกระแสดังมากๆนะครับเคยจุ่มมาแล้วสองกล่องนะครับก็คือ นี่เลยเคยได้เป็นปางนี้นะครับเป็นแบบปางกินข้าวนะครับแล้วก็เคยได้ secret มาด้วยลูกค้าคือผมเคยได้ secret ที่เป็นตัวนั่งอุ้มแมวนะครับนี่ท่านผู้ชมเคยนั่งเคยได้ตัวนี้มาเคยจุ่มได้แล้วก็ปล่อยขายไปเลยครับโอ้โหได้ราคาด้วยนะครับคุ้มมากๆแต่ก็ยังไม่หนำใจนะครับติดใจเซตนี้มากๆก็เลยไป ยกบล็อกมาเลยนี่ ยกบล็อกมานะครับก็ จะมีทั้งหมดหกกล่องนะครับอยู่ในนี้นะครับมันจะมีลุ้น secret ที่เป็นตัวอุ้มแมวที่แอปเคยได้มาแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว super secret อันนี้อยากได้มากเป็นตัวมาร์กหน้านะครับเป็นเป็นแบบว่าเป็นหลวงเจ๊เนี่ยเขามาร์กหน้าเป็นสีชมพูอย่างนี้นี่บอกเลยว่าอยากได้ตัวนี้มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแกะกล่องจุ่ม AMITOFO นะครับเซตนี้นะครับจะได้ secret อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ มาเลยครับเราจะมา unbox เปิดกล่องนี่เลย หลวงเจนะครับเซตนี้นะครับก็เป็น box set นะครับหก หกกล่องนะครับมาลุ้น secret กับ super secret กันนะครับนี่นี่เป็นกล่องที่เคยจุ่มมานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางไว้อันนี้ไว้ข้างหลังเดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่า เราจะได้ secret หรือเปล่าเรา แกะพลาสติกออกเลยมามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงก็ไม่เคยซื้อบอกเลยว่าเซ็ต box โมเดลเนี่ยผมก็ซื้อ รุ่นนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับไม่เคยซื้อแบบยกเซตมาเลยนะครับ อยากจะรู้นะครับว่าถ้าเราเปิด แบบยกบล็อกเลยนะครับจะเป็นยังไงนะครับอ่าแกะพลาสติกออกแล้วนะครับนี่เลยอย่างนี้เลย ก็อยู่ในห้องนอนนะครับก็แกะบนเตียงกันเลยนะครับ มาครับก็จะมีน่าจะเป็นตัวนี้เปิดกล่องมานะครับ นี่มาแล้ว เป็นหลวงเจ AMITOFO นะครับ ถ้าสะกดผิดหรือเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่เลยครับ เป็นบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา unbox บล็อกแรกกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้นี่ให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อันนี้เป็นปางกินข้าวนะครับ เราจะลุ้นปาง super secret ที่เป็นมาร์กหน้านะครับอ่ะมากล่องแรกกันเลยครับ เปิดเลยนะครับ เปิดเลย มาเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย บอกเลยผมเคยได้ปางอุ้มแมวอ่ะ ใครที่อยากจะจุ่มอ่ะผมบอกเลยว่ามันจะมี trick เล็กน้อยนะครับ ปางอุ้มแมวเขาจะมีน้ำหนักนะครับ ถ้าเกิดใครแบบไปจุ่มอยากจะแบบสุ่มอย่างเงี้ยครับ ขอให้ยกแล้วแบบเขย่าเขย่าขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่าไปทำแบบโอ้โหไปไปเขย่าอย่างเงี้ยมันจะน่าเกลียดแค่เขย่าแบบเบาๆเขาจะมีน้ำหนักเยอะนะครับ ถ้าเป็นปางอุ้มแมว ถ้าใครอยากได้อยู่แล้วอยากจุ่ม ก็ไปลองดู trick นี้กันได้นะครับ มากล่องแรกกันเลย เปิดแล้วครับ อ่ะ นี่เลย จะต้องไม่เปิดไม่ลุ้นการ์ดดีกว่าเนาะ เปิดแบบนี้เลยดีกว่าครับ อ่ะ มา อันนี้จะเบาๆหน่อยนะครับ กล่องแรกเริ่มเลยนะครับ กล่องแรกเริ่มเลย อ่ะเดี๋ยวต้องตัดหน่อย มา มาแล้ว โอ้โหขอจะมักหน้าไหมมักหน้าไหม นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เขาถือ ถืออะไรสักอย่างครับ ตรงนี้นะครับ มันจะหมุนได้ด้วย อันนี้น่าจะเป็น อ่า ปางทั่วไปเนาะ อันนี้เป็นทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน จะได้ไม่งงนะครับ มาแล้วปางแรกนะครับ อันนี้ผมเขาเรียกว่าอะไรขอดูหน่อยนะ ขออ่านหน่อย เป็นภาษาจีนหมดเลย อ๋อ ปาง is okay นี่เขาเรียก is okay นะครับ นี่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 ปาง is okay นะฮะ ปางแรกออกมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ใช่ secret นะครับ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน มา ไปลุ้นปางต่อไปนะครับ ปางต่อไป ว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ มา กล่องที่สอง จุ่มที่สองนะครับ เปิดกันเลยครับ นี่ ขอให้เป็นมาร์กหน้าเนอะสีชมพูอยากได้มาก มา ได้ไหมเนี่ย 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 แกะแล้ว แกะแล้ว โอ้โห นี่เป็นปางยืนแล้วก็ เป็นปางยืนใส่ headphone นะฮะ อันนี้ก็ฮาฮะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับ ถ้าเอาไว้รวมกันเป็นเซตแล้วก็ไว้ในตู้โชว์นะครับ ผมว่าสวยมากๆสำหรับสายโมเดลที่แบบฮาๆหน่อยนะครับ นี่เลยเป็นปางฟังเพลงนะฮะ แล้วก็เป็นถือดอกไม้นะครับ แล้วก็ถือกระเป๋าด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ ปางที่สองนะครับ ยังไม่ใช่ secret นะครับ อ่ะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน มากล่องที่สาม จุ่มที่สามของเรานะครับ ดูว่า top secret มาร์กหน้าจะออกไหม ลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ อย่าลืมใครสนใจบล็อกนี้นะฮะ ก็ไปตามไปตำกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวให้ดูนะครับ เผื่อใครชอบนะครับ ก็จัดตามได้เลยนะครับ หนึ่งบล็อกนะครับ นะ มา จะเป็นปางมาร์กหน้าไหม มาร์กหน้าสีชมพูนะฮะ อุ้ย อันนี้มีฐาน อันนี้มีฐาน จับแล้วมีฐาน มีฐานนี่ อันนี้เป็นปางซ้ำที่เคยจุ่มมาได้นะครับ นี่ เป็นปางทานข้าวนะครับ นี่ เหมือนที่ได้มานะครับ ก็มีสองตัวแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็น่ารักนะครับ ถือว่าเข้าเซตกัน เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะสวยมากนะครับ อ่ะ เอาการ์ดแล้วก็วางไว้ก่อนนะ ต่อไปจุ่มกล่องที่สามมาแล้ว เอ่อ กล่องที่สี่แล้วครับ กล่องที่สี่ กล่องที่สี่นะครับ มาต่อกันเลย อันนี้เหรอ เบา เบาไม่หนักมาก เบาอยู่ น้ำหนักเบาๆนะครับ มา เปิดกันต่อเลยนะครับ นี่ ชุงครับ ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ อันนี้จะเป็นแบบองค์ยาวๆหน่อยเนาะ ยาวๆหน่อย เป็นอะไรเอ่ย โอ้ย นอนเล่นมือถือ นี่ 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 นอนเล่นมือถือ นี่สายฮาเลยครับ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ อ่า ให้ดูการ์ดด้วยนี่ จะเป็นปางแบบนอนเล่นมือถือนะครับ หลวงเจ๊ อ่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ secret ไม่ออกเหลืออีกสองกล่องเท่านั้น กล่องที่ห้าครับ อันนี้ก็มีน้ำหนักนิดนึง มีน้ำหนักนิดนึง จะเป็นอะไรนะครับ ลุ้นกันไป ลุ้นกันไป ลุ้นกันต่อไป อืม secret ไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ secret นี่ก็เสียใจนิดนึงนะฮะ แต่ว่าหายากนะครับ secret มาร์กหน้านี่เป็นอะไรที่ตามหาเลยนะครับ แต่สำหรับสายหลวงเจนะครับ มีแต่คนอยากได้ เฮ้ย ทำไมมันแกะยากอ่ะอันเนี้ย มันดูแปลกๆนะฮะ ลุ้นกันดีกว่า ลุ้นกันดีกว่า โหย มาร์กหน้าไหมเนี่ย มันจะดูแปลกๆเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ นี่ปางนั่งอึครับ อันนี้ผมชอบมาก ปางนั่งชักโครกเนี่ย ตอนแรกอ่ะ จุ่มมาสองกล่องแรกอ่ะ อยากได้ปางนี้มากนะครับ แต่ก็ขี้เกียจจุ่มแล้วครับ ก็เลยซื้อยกเซตเลยเพื่อให้ได้ปางนั่งชักโครกเนี่ยแหละครับ ถือกระดาษทิชชู่นี่นี่นี่ ปางเนี้ยชอบที่สุด ชอบที่สุด มันกวนมากครับ นี่เลย โอเค ได้ปางนั่งชักโครกมาแล้ว เหลือสุดท้ายแหละ มันจะเหลืออะไร เดี๋ยวขอเช็คก่อน เหลือนั่งเล่นโน้ตบุ๊กเนาะ บนดอกบัวสีสีชมพู อันเนี้ยเรายังไม่ได้ หรือเราจะลุ้น secret อุ้มแมว หรือเราจะลุ้นเป็นมาร์กหน้า อันนี้แหละ ไฮไลท์ โอ้โห จะไปได้กล่องสุดท้ายเลยเหรอ ถ้าเป็นมาร์กหน้า น่าจะเป็นไปได้ยากนะ มาลองดูครับเผื่อฟุก น้ำหนัก ก็ มีนิดนึง มีนิดนึงนะครับ แต่ว่าอุ้มแมวอ่ะหนักกว่านี้ผมจำน้ำหนักได้ ตอนที่ซื้อผมลองแบบเวียงเวียงนิดหน่อยดูมันหนักก็เลยซื้ออันนั้นได้อุ้มแมวเฉยเลย แต่ปล่อยไปแล้วนะครับ อันนั้นขายเลยนะครับ เพื่อต่อยอดครับในการจุ่มเซตอื่นๆนะครับ มา กล่องที่หกแล้วนะครับ ก็สุดท้ายในบล็อกนี้ในบล็อกนี้แล้วนะครับ โอ้โห จะได้เป็นปางอะไร เป็นปางนั่งบัวหรือว่าจะเป็น secret มาร์กหน้า เฮ้ย ลองจับแล้วอะมันเหมือนไม่ค่อยมี มันเหมือนมันไม่มีไอ้นี่เลยอะ ไม่มีดอกบัวที่นั่งตรงนี้บานๆอะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าครับ การ์ดผมไม่ดูด้วยนะ ไม่ดูด้วยลุ้นไปกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เฮ้ย มาร์กหน้าไหมเนี่ย มาร์กหน้าไหม อุ้ย ไม่ใช่มาร์กหน้าแต่เป็นนั่งเล่น เอ๊ะ แล้วฐานบัวเขาไปไหน อ๋อ ฐานบัวเขาอยู่ในนี้ ในกล่องเขาแยกกันนะครับ เขาแยกฐานบัวออกจากซองนะ ผมก็เอ๊ะทำไมมันไม่คำคำแล้วมันไม่บานๆ อ๋อ ดอกบัวเขาอยู่ข้างในกล่อง อ่า เผื่อใครจะเปิด ดอกบัวนะครับ ก็อย่าลืมนะ ฐานดอกบัว ที่หลวงเจนั่งจะอยู่ข้างในนี้นะครับ เขาจะแยกกับ ในถุงที่ลุ้นนะครับ นี่เลยเขาก็ต้องเอามานั่งวางไว้อย่างนี้ อดตัว secret ไปเรียบร้อยนะครับบล็อกนี้นะครับ ก็ได้ตามเซตที่ตัวเองนะครับ อยากได้ตามนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นความบันเทิงนะครับสำหรับสายจุ่มทั้งหลายนะครับ คนที่ชอบสะสมโมเดลในช่วงนี้ปีนี้นะครับ บอกเลยมาแรงมากนะครับ แล้วก็กับเซตนี้เลยนะครับ AMITOFO นะครับหลวงเจนะครับที่มาแรงมากๆนะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อหาจุ่มทั้งบล็อกหรือว่าจะแยกก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ รีวิวนี้ก็แบบเอาไว้ไปให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่า unbox ออกมานะครับ จุ่มออกมาแล้วจะได้เซตแบบไหนบ้างนะครับ อย่าลืมขอให้ทุกคนนะครับได้ตัว secret นะครับ แล้วก็ตัว super secret กันไปเลยนะครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง APP SKYACTIV ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สาธุครับ